เมฆดูสวยงาม เมื่อยามมองฟ้าฟ้าดูกว้างใหญ่เหมือนเก่า เมื่อยังเล็กแงนดูมือไขว่ คว้าเอา สูงจังอยากตัวโตสูง จ้องมองแสนนาน พี่ชายคงเห็นยิ้มเดินมาใกล้แล้วอุ้ม ขี่คอจนเกือบสูงทันจ้องมองบนฟ้านั้น เอื้อมมือถึงจันทร์ จะเอาเป็นของเรา ครั้งโดนเขา รังแก ร้องงอแงร้องไห้ พี่คนนี้ยังคอยคุ้มครองคุ้มภัย น้องเอ๋ยอย่ากลัวใครเขา สองพี่น้องเดินไป น้องตามพี่ชาย จับมือจูงน้องไป มองฟ้ากว้างใหญ่ฟ้าคงไกลไป ขี่คอพี่สูงเอง
สวัสดีครับพี่อุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครูอ้อยนะครับครูอ้อยครับผมสวัสดีครับ
อ้อยมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ และพี่ชอตล่ะคะ
คนละอ้อยคนละอ้อย
ตลกนะ จะถูกหวยเว้ย
เพิ่งจะทราบเหมือนกันนะฮะว่า
เพลงเพราะๆตอน
พี่อุ้ยเนี่ยเป็นลูกศิษย์ครูอ้อยด้วย และตอนนี้เรามาฟังครูอ้อยร้องเพลงจากพี่อุ้ยบ้าง
เดี๋ยวครูอ้อยไม่เคยร้องครับผม
ไม่ซึ่งมาด้วยกันขนาดนี้แสดงว่าพี่อุ้ยอ่ะจะต้องมีเรื่องในอดีตแน่เลยอ่ะ
มีค่ะจริงๆ
เป็นเรื่องที่ไม่มีใครรู้ด้วยเนาะ
แล้วไม่รู้ตัวด้วยว่ามีเอาอย่างนี้ดีกว่า
พอจะเล่าให้ฟังสักนิดนึงได้ไหมคะ
คือไม่เคยคิดว่าตัวเองแบบเป็นคนที่ คือไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือว่าจะเป็นอะไรเนี่ยเหมือนรับไม่ได้อะเหมือนรับความสำเร็จไม่ได้
ครับ
ไม่ยอมรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมีความรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรอ่ะ
คุณผู้ชมต้องนึกออก คุณผู้ชมต้องนึกออกว่าเวลาคุณผู้ชมอะค่ะเวลาจะได้อะไรที่ดีๆอะแล้วเราจะเตะตัดขาตัวเอง
อย่างนั้นน่ะ
อาไก่เคยใช่ไหมเวลาที่แบบ
ไม่เคยพบไม่ค่อยได้สิ่งดีเข้ามาเลย
หัวเราะ
เคย
ถูกอาไก่อาไก่อะ
เราไม่ได้ยังไง
เป็นดีเจที่ดังมากเลย แล้วอยู่ๆก็จะไปทำอะไรให้มันแบบหายไปพี่อุ้ยก็เป็นนะ
เราอะไม่เคยรู้ตัวเลยว่าเราอะเป็นคนทำเองจนมาเจอครูแล้วครูแบบทำให้เราเห็นเลยว่าไอ้สิ่งทุกอย่างที่เราเป็นน่ะ เราอะทำตัวเองทั้งหมดเลยพี่อุ้ยอะเคยมีเหตุการณ์หนึ่งนะคือแบบว่าพี่อุ้ย casting แล้วก็ไป company ที่นิวยอ ได้
ค่ะ
แล้วเชื่อไหมวันที่เดินทางอ่ะป่วยค่ะ คือทั้งอาเจียนทั้งอะไรแล้วเราคิดว่าเราเป็นอาหารเป็นพิษไงนึกออกไหมคือเราคิดว่าก็เราก็ป่วยไง
ครับ
เราไม่ได้เป็นอะไรอะไรเงี้ยแต่พอมาเจอครูอ้อยอ่ะครูอะชี้ให้เห็นเลยว่า แกนั่นแหละทำตัวเองให้ป่วยนึกออกไหม
เครียด
ใช่คือแบบไม่อยากไป รับไม่ได้ไงคือเหมือนกับแบบ อันเนี้ยเราไม่รู้เลยนะทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยอยากไปมากแต่ไม่รู้ทำไม
มันเหมือนเด็กที่ไปสอบแล้วเตรียมตัวมาอย่างดีพอถึงวันจะไปสอบแล้วเกิด
อย่างนั้น แล้วไม่สบายอะ
กลัวหรือนึกไม่ออกเวลาจะไปสัมภาษณ์
อย่างเงี้ย
แต่อันนี้กุ๊บกิ๊บไม่เป็นนะ
เพราะว่า
กุ๊บกิ๊บเป็นเด็กที่เตรียมพร้อม
นี่
แล้วกุ๊บกิ๊บจำได้มาตอนกุ๊บกิ๊บเข้าวงการใหม่คนก็บอกว่ากุ๊บกิ๊บไม่สวยไม่สวยไม่สวยแต่กุ๊บกิ๊บอะเห็นภาพตัวเองสวย แล้ววันเนี้ย
หนูพูด
กุ๊บกิ๊บก็จะได้
เชื่อแม่
หมายถึงว่าครูอ้อยกำลังโกหกกุ๊บกิ๊บหรือว่าอะไร
ไม่เลย
แจ็คนี่ครูพูดจริง ๆ คือกุ๊บกิ๊บอะเป็นตัวอย่างที่ดี
ครับ
แล้วครูก็สงสัยมาตลอดเลยคือกุ๊บกิ๊บอะเขาเห็นตัวเองคู่ควรเห็นตัวเองดี แล้วทำให้เขาอะได้ทุกอย่างแล้วเนี่ยกุ๊บกิ๊บเฉลยว่าแม่เขาพูดทุกเช้าว่าแม่พูดว่า
สวยลูกสวย แม่โกหกมาตั้งแต่เด็ก
ว้าย
แม่เราจนทุกวันนี้เดินออกไปไหนก็สวยลูก
แต่ว่าพ่อแม่คนใกล้ชิดก็มีส่วน
พ่อแม่ อันเนี้ยค่ะพ่อแม่นั่งดูอยู่เยอะให้พ่อแม่นะคะ
มาก
เราต้องสะกดจิตลูกในด้านบวกเราบอกลูกไปเลยลูกสวยลูกเก่งนะธัญญานะลูกดีลูกทำอะไรก็สำเร็จนี่ไง
ค่ะ
ใช่
แล้วครูอ้อยก็เลยใช้วิธีนี้ใช้เข็มทิศชีวิตดึง
ชวนค่ะ
แล้วพี่อุ้ยค่ะแล้วเรื่องธุรกิจล่ะคะ
ตอนนั้นก็แบบคือเนี้ยมันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นมาก่อนหน้าที่จะมาเจอครู
ค่ะ
คือไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะทำงานที่ไหนก็ตามคือทำเยี่ยงทาสเลยนะ
ครับ
วัวตายควายล้ม
วัวตายควายล้มเลย แต่แบบว่าผลที่ได้รับพอถึงเวลาที่จะได้โปรโมทไม่รับทำตัวเองให้มีเรื่องออกซะงั้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เป็นอย่างนี้มาตลอดเลยทำธุรกิจเอง โอ้โหกำลังรุ่งเลยเปิดปีแรกมี billing เป็น100 ล้าน
ครับพี่
อ้าวตอนนั้นนะมีความรู้สึกว่าโดนโกง แต่จริง ๆ แล้วเราอะทำตัวเองแล้วเราไม่สนใจ
จนกระทั่งเกิดเหตุว่าวันที่อุ้ยมาเจอ
วันที่อุ้ยเจอครูอะคือถูกฟ้องล้มละลายอะ
ค่ะ
คุณผู้ชมไม่เคยรู้เลย
แล้วอย่างนี้พี่อุ้ยได้เทคนิคพิเศษในการฟังเข็มทิศชีวิต
ถามว่าเทคนิคพิเศษอะครูอะทำให้เราเห็นนะคะทำให้เราเห็นว่าทุกอย่างในชีวิตเราอะเราอะเป็นคนทำขึ้นมาเองทั้งหมด มันเป็นไปตามที่เราคิดเราจินตนาการเองไปทั้งหมดเลยนักแค่คิดให้ตรงคิดให้ถูกนี่คือเข็มทิศของครู
ครับ
แล้วอย่างครูอ้อยนี่คือเห็นนี่คือจากการพูดคุยหรือว่าเข้าไปที่จิตใต้สำนึกของพี่อุ้ย
ก็คือครูอ่ะจริงๆ คุณผู้ชมตอนนี้ก็ดูได้ค่ะ ก็คือคุณผู้ชมอ่ะเข้าไปย้อนให้อภัยเข้าไปเข้าใจพ่อแม่ว่า ตอนเด็กๆที่แบบพ่อแม่เขาเกิดอะไรขึ้นก็ตามกับเขาอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับเด็กเล็ก ๆ คนนั้น เด็กพวกเราที่เป็นเด็กเล็กๆอ่ะตั้งใจเต็มที่ที่จะทำให้ดีที่สุด แล้วเราอะค่ะจะเกิดขั้นตอนการให้อภัยตัวเอง แล้วก็เห็นว่าเราคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด
เห็นน้าไก่บอกวันนี้อะไรปวดหลังจะให้ครูอ้อยฝังเข็มให้
เอ๊ะทำได้เหรอ
ไม่ได้
นะครูอ้อยไม่ใช่หมอแม่ หมอเที่ยวฝังเข็มอ้าวเดี๋ยว
คนละเข็มหมอคนละเข็ม
มีบัตร
ไหมมีบัตร
นี่แหละครับคุณผู้ชม
เดี๋ยว ก่อนจะแจกบัตรจะมี
จะมีทอล์กโชว์ใช่เป็น
อะไรยังไง
เมื่อไหร่ครับครู
ก็คือว่าปกติค่ะครูเน้นก่อนว่าเราอะค่ะเรียนฟรีทางไกลกับครูนะคะ
ครับ
ผ่านทาง Facebook ชื่อเข็มทิศชีวิตถีนาถพัทลุง แล้วก็ YouTube ก็พิมพ์ว่าครูอ้อยวิทยุก็ได้ค่ะ
ครับ
ปกติอะก็จะมีคนเรียนฟรีทางไกลแบบจากที่ไหนก็ได้ทาง YouTube อะหลายล้านคน
ฮะ
แล้วทาง Love Radio ที่พี่อุ้ยเป็นผู้บริหารอยู่อะค่ะ ก็เลยจัดเป็นคอนเสิร์ตความสุขเป็นเข็มทิศความสุขขึ้นมาชื่อเข็มทิศชีวิต
ใช่ค่ะ
Super Talk ค่ะ
ค่ะ จัดขึ้นเมื่อไหร่ยังไงคะ
วันที่ 27 กันยายนนะคะ
ค่ะ
บัตรตั้งแต่ 900 บาท
ใช่ค่ะ
ที่
ก็
ศูนย์
ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะคะ
จองบัตรที่ไทยทิเก็ต
ใช่ค่ะ ตอนนี้จองบัตรได้แล้วนะคะ แล้วก็บัตรไปเยอะแล้วด้วย เพราะฉะนั้นต้องรีบนิดนึงนะคะ งานนี้ก็เป็นการร่วมมือของธนาคารกรุงศรีอยุธยา แล้วก็คลื่นวิทยุ
ครับ
Love 104.5 นะคะรวมกันจัดขึ้น
จัดงานบ่าย 2ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะคะ ก็ติดตามกัน ซึ่งวันนี้เรามีบัตรมาแจกด้วย
อุ๊ยโชคดีมากนะเนี่ย
ปลดล็อกชีวิต
โชคดีมากนะเนี่ย
พี่ขอนี้แรกสักใบหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไก่มา
แรกเลย
อันนั้นก็ยังไม่ถูกเนาะ
อ๋อเหรออ๋อ
แจกบัตรให้คุณผู้ชม
ถามว่าทอล์กโชว์ครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่เท่าไหร่นะคะ พิมพ์ทีเว้นวรรคตามด้วยคำตอบ ส่งมาที่4ตอง1997 นะคะ เรามีมาแจก 5 รางวัลรางวัลละ 2 ใบ
ใช่แล้วครับ
มีการใบ้ด้วย
มีแอบใบ้มีแอบใบ้มีให้หนึ่งคือครั้งที่ 1 2 คือครั้งที่ 3 หรือว่า 3 คือครั้งที่ 18,000
คุณใบได้สุดยอดมาก
แต่จริงๆนะ
เดาไม่ถูกกันเลยทีเดียว
เคยได้ฟังหลายคนที่เวลาแบบไปทำเวิร์กช็อปกับครูอะค่ะ มีแต่คนบอกว่าดีมาก
ดีมาก
ไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะ
ใช่ค่ะ
ไปลอง
สนใจจังเลย
เอ๊ะแล้วคราวนี้ครูอ้อยจะร้องเพลงด้วยไหมฮะ
เดี๋ยวค่ะคนละอ้อยค่ะ
อีกอ้อยหนึ่งก็ไม่ร้องคนที่ร้องคืออ้อยกระท้อน
อายุ
ครูอ้อยอะ
15เหรอ
ครูอ้อยเขาไม่ร้องเพลง
อ่า
แต่สิ่งที่เขาจะได้เห็นต่อไปเนี่ย
เออ
เขาควรที่จะเห็น
ไอ้นี่คมนะเราอะ
นี่เรื่องจริงนี่เรื่องจริง
เพราะการที่คนเรานะครับผมมีสิ่งดีๆดูแลตัวเองทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปแหละครับ
อ่ะจบไม่ลง
จบไม่ลง
เอาไงดี
ช่วงหน้าครับผม